ยินดีต้อนรับสู่ช่องbookma leawkubbbนะครับ วันนี้เราจะไปตีtitanนะครับ ตัวสีน้ำเงินนะครับ ก็จะใช้สีเขียว 3 ตัวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวสีเขียวตัวหนึ่งเป็นตัวฮิวนะครับ ผู้ชายใส่หมวกนะครับ แล้วก็ตัวสีเหลืองนะครับ เป็นตัวเพิ่มพลังการโจมตีนะครับ คอมมันรู้นะครับจะตีตัวสีหมวกตัวสีเขียวให้ตายก่อนนะ ตัวฮิวของเรานะ เพิ่มเลือดของเรานะ นี่เขียวมาตึมรอบนี้ โดนผมแน่ไม่ต้องห่วงแล้วก็ตัวสีแดงนี่ก็จะคือถ้าไม่ตายคือสะท้อนการโจมตีนะครับ จะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูก ถ้าได้ใช้ท่าไม่ตายนะครับ การใช้ท่าไม่ตายคือจะขึ้นแสงแบบเมื่อกี้ครับ นี่ครับ สีเหลืองเล่นสีเหลืองกับสีเขียวนะครับ เราก็ต้องเพิ่มเลือดไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ตีนะครับ ถ้าเขียวมาเราก็จะตีได้เยอะนะครับ titan แต่ถ้าเขียวมาน้อยเราก็จะตีได้น้อยครับ นี่นะครับ สีแดงนะครับขึ้นติ๊กถูกแล้วนะครับ ก็คือพลังโจมตีสะท้อนกลับนะนี่นะครับ ขึ้น203มันแปลว่าได้สะท้อนกลับมา700กว่าแล้วนี่ช็อตสุดท้ายได้ไหมได้อยู่นะครับแต่ดูคะแนนกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ 26,000นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย